สวัสดีครับผมมีตังค์ฟาร์มหนูนาลำพูนครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับ มาดู หนูนะครับ ที่เราจับผสมไว้นะครับ แบบสองต่อหนึ่งไม่แยกคลอดนะครับเขาดียังไงนะครับ นี่ เดี๋ยวพามาดูกันนะครับ นี่ สภาพฟาร์มนะครับ ตอนนี้ก็ ดึกแล้วนะครับ เราเลิกงานมานะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกล้องหลังให้ดูนะครับ มีสองบ่อนะครับ เดี๋ยวผมมาดูพามาดูนะครับ ข้อดีของเขานะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เผื่อเพื่อนๆนำไปปรับใช้นะครับ ในฟาร์มของตัวเองนะครับ ไปกันนะครับนะครับ เราก็ปรับเป็นกล้องหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ข้อดีของเขานะครับ นี่ก็จะเป็นสองบ่อนี้นะครับ บ่อนี้กับบ่อนู้นนะครับ ดูนะครับ นี่ข้อดีของเขานะครับ คือออกลูกอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่สังเกตได้ว่าเขาจะมีสองไซส์นะครับ ซึ่งเขาเป็นคนละแม่นะครับนี่ตัวผู้ของเราก็โลสามโลสี่แน่นอนนะครับ นี่แล้วลูกเขาครับ สังเกตว่ามีสองรุ่นนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูบ่ออีกบ่อหนึ่งนะครับ บ่อที่ผมใช้นะครับ จะเป็นบ่อวงแปดสิบนะครับ สองท่อเทิร์นนะครับ สูงสี่สิบครับ สี่สิบ สี่สิบนะครับ สี่สูงสี่สิบนะครับ กว้างแปดสิบนะครับ นี่อีก บ่อนี้นะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ ซึ่งบ่อนี้ครับจะมีสามไซส์นะครับ นี่ดูที่ลูกเขานะครับนู่นเห็นไหมครับ ต่างกันไหมครับ อันนั้นคือสองรุ่นเลยนะครับ นี่เราก็มาดูนี่อีกนะครับนี่เรายังไม่ทันแยกเลยนะครับ ขี้หนูเราก็ยังไม่ทันเก็บออกนะครับ นี่รุ่นต่อไปก็มาแล้วนะครับ นี่ข้อดีของเขานะครับ แล้วมาดูข้อเสียนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ผมจะมาบอกนะครับ ข้อเสียคือ ถ้าหนูตัวเมียเขาอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับ สองตัวนะครับ คือเขาก็จะกัดลูกนะครับ แต่ก็มีวิธีแนะนำนะครับ มีวิธีแก้ไขนะครับ คือ เรา จับ หนูนะครับแบบสองต่อหนึ่งนะครับเราจะจับเข้าเร็วกว่า ปกตินะครับกว่า จับผสมแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับคือสองเดือนครึ่งนะครับเราก็ จับ ลงมาอยู่บ่อด้วยกันแล้วนะครับ ตัวผู้อาจจะอายุเยอะสักหน่อยนะครับ หรือว่าอายุเท่ากันแต่ตัวใหญ่กว่านะครับเน้นคือตัวผู้ตัวใหญ่กว่านะครับ ซึ่งจะคุมตัวเมียได้นะครับ สำหรับทริคดีๆวันนี้นะครับก็ พาเพื่อนๆมารับชมเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ